และนักเรียนผู้ชนะเลิศการแข่งขันเบญจมรัชถาราชาคุณานุสรณ์การแสดงความสามารถเรียนรู้พระราชประวัติ พระราชกรณียกิจของสมเด็จพระปิยมหาราช และสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า ระดับประเทศครั้งที่ 5 ประจำปี 2568 เฝ้ารับประทานถ้วยรางวัลชนะเลิศ โอกาสนี้ประธานพระวโรกาสให้ครูผู้ฝึกซ้อมเฝ้ารับประทานเกียรติบัตรด้วย นางฐาปณี เตชะเจริญวิกุล กรรมการรองผู้จัดการใหญ่อาวุโส กลุ่ม BJC Big C และคณะ เฝ้าถวายเงินสนับสนุนการดำเนินงานมูลนิธิสถาบันการศึกษาในรัชกาลที่ 6 และสมเด็จเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์เชิญตะกร้าสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่ครอบครัวของเจ้าหน้าที่ ซึ่งเสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่ ที่บ้านเลขที่ 186 หมู่ที่ 8 ตำบลตะเคียน อำเภอกาบเชิง จังหวัดสุรินทร์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ นายชำนาญ ชื่นตา ผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ เชิญตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ไปมอบแก่ครอบครัวของอาสาสมัครทหารพราน สมัยบุญยง เจ้าหน้าที่ทหารพรานซึ่งเสียชีวิตจากเหตุคนร้ายลอบยิงเจ้าหน้าที่ทหารพราน กองร้อยทหารพราน 4411 หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 44 กับเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง และต่อมาได้เกิดเหตุระเบิดขึ้น เหตุเกิดบริเวณศาลาริมทางหมู่ที่ 3 ตำบลเตราะบอน อำเภอสายบุรี จังหวัดปัตตานี เมื่อวันที่ 8 มีนาคม 2568 การได้รับพระราชทานพระมหากรุณาในครั้งนี้ ครอบครัวของอาสาสมัครทหารพรานสมัยบุญยง ต่างปลื้มปีติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น องคมนตรีเป็นประธานในพิธีปฐมนิเทศ โครงการฝึกอบรมพระนักเทศน์ทุนเล่าเรียนหลวงรุ่นที่ 5 นายพลากร สุวรรณรัตน์ องคมนตรีเป็นประธานในพิธีปฐมนิเทศ โครงการฝึกอบรมพระนักเทศน์ทุนเล่าเรียนหลวงรุ่นที่ 5 ณ อาคารสิริภักดีธรรม วัดประยุรวงศาวาส ซึ่งโครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทย ร่วมกับสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ และวัดประยุรวงศาวาสจัดขึ้น เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และให้ผู้เข้ารับการฝึกอบรมนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ในการแสดงพระธรรมเทศนา เผยแผ่หลักธรรมคำสอนทางพระพุทธศาสนาให้แก่พุทธศาสนิกชน ทั้งยังสร้างศาสนทายาทสืบทอดพระสัทธรรม ให้ดำรงมั่นคงอยู่คู่สถาบันชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ มีพระสงฆ์จากทั่วประเทศผ่านการคัดเลือกเข้าร่วมโครงการระหว่างวันที่ 11 ถึง 25 มีนาคม 2568 จำนวน 73 รูป โครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทย เป็นโครงการที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ก่อตั้งขึ้น ด้วยมีพระราชปณิธานในการสนับสนุนพระสงฆ์ให้มีโอกาสได้รับการศึกษาพระธรรมชั้นสูง สามารถเข้าถึงแก่นแท้ของพระพุทธศาสนาได้ด้วยตนเอง และนำไปปฏิบัติได้อย่างถูกต้องจนแตกฉานในพระธรรม แล้วนำไปสั่งสอนพุทธบริษัทได้อย่างไม่บิดเพี้ยน โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงสืบสานรักษาต่อยอดพระราชปณิธาน เพื่อพัฒนาความรู้และคุณภาพพระสงฆ์ให้เป็นหลักทางใจของประชาชน องคมนตรีรับมอบเงินสนับสนุนการดำเนินงานมูลนิธิพระดาบส